ISO 9001 ค่ะ Make the Simple ค่ะ มาเรียนรู้กันค่ะว่าระบบนี้จะช่วยให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นได้อย่างไรค่ะ แต่ว่าดอกจันต้องพูดนะคะว่าเมื่อทำระบบ ISO 9001 แบบจริง ๆ จังๆ นะ ไม่ใช่ทำแค่แบบในกระดาษหรือว่าขอไปทีค่ะ มี 5 เรื่องที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นค่ะ 1 ค่ะ ช่วยปรับปรุงในส่วนของคุณภาพสินค้านะคะ หรือว่าบริการที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการทำงานของคุณให้ดียิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ 2 ค่ะ ช่วยเพิ่มความพึงพอใจของลูกค้า เพราะว่าเราทำการทำงานให้เป็นระบบเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นเนี่ยลูกค้าก็จะรู้สึกพึงพอใจเรามากยิ่งขึ้นค่ะ 3 ค่ะ ช่วยปรับปรุงคุณภาพภายในกระบวนการทำงานของเราค่ะ ก็คือเมื่อเรามีระเบียบเมื่อมีขั้นมีตอนมีแบบแผนที่ดีนะคะ มันจะช่วยให้ขั้นตอนการทำงานกระบวนการทำงานของเราเนี่ยดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ 4 ค่ะ ก็จะช่วยในเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายค่ะ ในกรณีที่เรามีการสามารถสอบย้อนกลับมีการจดบันทึกนะคะ มีการป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ก็จะช่วยลดในส่วนของค่าใช้จ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นในองค์กรได้ค่ะ และสุดท้ายค่ะ ช่วยเพิ่มในส่วนของความไว้วางใจของลูกค้าให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ลูกค้าก็จะรู้สึกไว้วางใจในส่วนของผลิตภัณฑ์ แล้วก็บริการของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ก็เป็น 5 ข้อดีๆนะ ถ้าคุณทำระบบ ISO 9001 แบบจริง ๆ จังๆ แล้วก็ถูกต้องตรงตามหลักการที่แท้จริงนะคะ ก็ฝากเอาไปประยุกต์ใช้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำระบบ ISO ค่ะ